เลือกสายชาร์จผิดเท่ากับชาร์จช้า แบตเสื่อม รวมสายชาร์จ สี่ สี สี่ รุ่น สุดคุ้มที่ควรมีติดบ้านกับสายชาร์จ AlphaX ทุกคนสับสนไหมคะ ว่าเราจะเลือกซื้อสายชาร์จแบบไหนดี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี Lightning แล้ว สาม เอ หกสิบ วัตต์คืออะไร วันนี้เราจะมารีวิวสายชาร์จ AlphaX ทั้ง สี่ รุ่น แบบเข้าใจง่ายๆ แล้วก็มีความรู้มอบให้กับทุกคนด้วย มาดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Veger Official และน้องกิ้งคนเดิมจ้า วันนี้มาพร้อมกับสายชาร์จทั้ง สี่ รุ่น สีพาสเทล น่ารัก ทนมือ ทนทาน แข็งแรง แถมยังชาร์จเร็วอีกด้วยนะคะ แต่ละเส้นเหมาะกับการใช้งานที่ต่างกัน มาดูกันเลยว่าใช้ยังไง ตัวนี้ก็คือ เอ แอล ยู เอส บี ซี แอล สอง นะคะ เป็น ยู เอส บี ซี to Lightning หรือก็คือ Type C to Lightning นั่นแหละ สำหรับคนที่ใช้เป็นแบบ iPhone รุ่นใหม่ๆ อะไรเงี้ย ตัวนี้ดีเลยเพราะว่าตัวนี้คือชาร์จเร็ว เต็มที่เลย ยี่สิบเจ็ด วัตต์ แล้วสีคือน่ารักมาก สีม่วงอ่อน สายชาร์จยาวนะ อันนี้คือยาวแบบเมตรยี่สิบ แข็งแรงจริง ทุกคน สีม่วงน่ารัก อันนี้เลย เป็นเทคโนโลยี พี ดี นะคะ หรือว่า Power Delivery อ่ะ เลิศ บางคนยังไม่รู้นะคะว่า พี ดี เนี่ยคืออะไร คือเทคโนโลยีการชาร์จเร็วของฝั่ง Apple แล้วก็ Android ที่จะใช้เป็น ยู เอส บี ซี เป็นหลักค่ะ แถมตัวนี้คือชาร์จได้เร็วถึง ยี่สิบเจ็ด วัตต์ อย่าลืมใช้ตัวหัวชาร์จที่แบบรองรับด้วยนะ อืม ดีแล้ว ต่อไปเป็นสายชาร์จ เอ แอล ยู เอส บี สอง แอล ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี เอ to Lightning นะคะ รองรับการชาร์จเป็น สองจุดสี่ เอ ค่ะ อาจจะไม่ได้ชาร์จเร็วเท่า พี ดี แต่ว่าก็ชาร์จเร็วกว่าพวกธรรมดาทั่วไป แล้วก็ใช้งานกับอุปกรณ์ Apple ไม่มีปัญหาแน่นอน ยู เอส บี เอ เป็นมาตรฐานเก่าที่ยังพบการใช้งานได้อย่างทั่วไป แต่ว่าถ้าอยากได้ชาร์จเร็วแบบจริงๆ ให้เปลี่ยนมาใช้เป็น Type C นะคะ เดี๋ยวนี้โลกมันหมุนไวค่ะ อันนี้คือ เอ แอล ยู เอส บี สอง ซี เป็นสีเขียวเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี เอ to ยู เอส บี ซี ค่ะ เหมาะกับมือถือแบบ Android ทั่วไป หรือว่าพวกอุปกรณ์เสริมอย่างเช่น power bank หูฟัง กล้องอะไรเงี้ยที่ใช้เป็น Type C ชาร์จ อันนี้ก็เสียบได้นะ รองรับการชาร์จถึง สาม เอ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเร็วมากแล้วสำหรับการเป็น ยู เอส บี เอ ราคาน่ารักด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า แอมป์ยิ่งเยอะ เท่ากับกระแสไฟก็ยิ่งเยอะ แล้วก็เท่ากับชาร์จเร็วยิ่งขึ้น แต่ต้องใช้คู่กับตัวหัวชาร์จที่จ่ายไฟได้พอๆกันด้วยนะ ไม่อย่างนั้นก็ชาร์จช้าอยู่ดี สวัสดีค่ะ อยู่กับ Veger News นะคะ มีข่าวแทรกเข้ามาค่ะ ขอเตือนทุกคนก่อนเลยเรื่องการใช้สายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐาน ถ้าใครที่เคยแบบซื้อสายชาร์จตามแบบตลาดนัด หรือว่าซื้อจากแหล่งขายของออนไลน์ที่แบบราคาหลักสิบ คือเสี่ยงอันตรายสุดๆนะคะ ทุกคนถึงขั้นจะเกิดไฟไหม้ได้เลยเคยมีข่าวในไทยนะคะ ว่าการใช้สายชาร์จถูกเกินไปแล้วไม่ได้มาตรฐานเนี่ยทำให้มือถือของเรานี่อาจจะช็อตหรือว่าไฟไหม้บ้านได้เลย แล้วก็อาจจะทำให้ power bank นี่ระเบิดขึ้นมาได้ด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าสายชาร์จพวกนั้นนะคะ ไม่มีการควบคุมกระแสไฟฟ้า หรือว่าไม่ได้มีฉนวนกันไฟที่ได้มาตรฐานค่ะ จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สายชาร์จที่ดีนะคะ ควรมีชิป e-marker หรือว่าตัววงจรป้องกันในตัวเพื่อไม่ให้แบบกระแสไฟมันเกิน หรือว่าไหลย้อนกลับ แล้วก็วัสดุหุ้มสายชาร์จก็จะต้องป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ป้องกันไฟลามนั่นเอง ของหลักสิบเนี่ย ฟังเผินๆก็อาจจะดูคุ้มนะคะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้มือถือพัง หรือว่าข้าวของเสียหาย มันก็ไม่คุ้มเลยค่ะ ที่สุดของวันนี้ก็คือ เอ แอล ยู เอส บี ซี ซี สอง เป็นหัวชาร์จแบบ ยู เอส บี-C to ยู เอส บี-C นะคะ รองรับการชาร์จเร็วได้มากถึง หกสิบ วัตต์ แล้วก็เป็นแบบ two way power delivery หรือนั่นก็คือใช้ได้ทั้งสองด้านเลย ชาร์จมือถือก็ได้ ชาร์จ iPad ก็ได้ ชาร์จ MacBook ก็ได้ หรือว่าจะชาร์จกับโน้ตบุ๊กบางรุ่นก็ได้เหมือนกัน เหมาะกับคนที่ใช้ของแบบรุ่นใหม่ๆ สมัยนี้มากๆเลย เพราะว่า ยู เอส บี-C เนี่ยกำลังจะเป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกแล้วนะจ๊ะ ถ้าเห็นคำว่า หกสิบ วัตต์ หรือ หนึ่งร้อย วัตต์บนสายชาร์จเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าเหมาะกับพวกอุปกรณ์ที่ต้องการพลังงานสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแล็ปท็อป แท็บเล็ต อะไรอย่างเงี้ย ก็ชาร์จได้ ไม่ใช่แค่มือถืออย่างเดียวนะ อุปกรณ์อื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ต้องเป็นสายชาร์จที่ได้มาตรฐานนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะชาร์จช้า หรือไม่ก็สายชาร์จร้อนเกิน สรุปง่ายๆ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ใช้ iPhone รุ่นใหม่หน่อยแบบชาร์จเร็ว ตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด จนถึง iPhone สิบสี่ แนะนำให้เลือกเส้นนี้ค่ะ ซี แอล สอง สีม่วง หรือถ้าใครที่ใช้เป็น iPhone แต่ว่ายังใช้เป็นหัว ยู เอส บี เอ แบบเก่าอยู่ก็นี่เลย สีเขียวค่ะ สอง แอล แล้วก็ถ้าใครที่ใช้เป็น Android นะคะ หรือว่าพวกอุปกรณ์ทั่วไปที่ใช้เป็น ยู เอส บี-C ก็เป็นตัวนี้ได้เลย สอง ซี สีเขียว แล้วก็สุดท้ายสำหรับใครที่ใช้เป็น iPad หรือว่า MacBook หรือว่าอย่างเช่น iPhone สิบห้า iPhone สิบหก อะไรเงี้ย ก็ตัวนี้ได้เลยชาร์จเร็วกับสีเหลืองสุดท้าย ซี ซี สอง ค่ะ และนอกจากจะใช้ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆของเราได้แล้ว ตัวนี้ยังเป็นสายที่เชื่อมต่อและแบบส่งข้อมูลได้ด้วยนะคะ มีประกันสินค้าให้เลย สิบหก เดือนจ้า ใช้กันไปยาวๆสบายใจแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เลือกสายชาร์จได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ชาร์จไว ปลอดภัย เลือกใช้ AlphaX ค่ะ สุดท้ายฝากกด sub นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ใครอยากดูรีวิวตัวไหนรุ่นไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย หรือว่าย้อนดูรีวิวเก่าๆของพวกเราก็ได้นะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ